เกษตรซ่อนรูป เมื่อช่วงที่แล้วคุณโดนัทบอกถูกว่าเป็นมะนาวไข่ ส่วนคุณเหมียวก็ทายถูกเช่นกันว่าเป็นมะนาวควายมาดูคนต่อไป
คุณหยวนครับเอางี้ผมเรียกให้เลยดีกว่าผมรู้แล้ว
อุ้ยทำไมหน้าแดงๆจะเป็นไข้เหรอครับ
ไข้อะไรครับ
ไข้ที่ชนคนที่ใช่
ตกลงคุณเลือกเบอร์อะไรมาตอบครับคุณหยวน
เอาจริงๆนะ
อ่ะ
ผมอยากให้คุณเปิ้ลลงมาตอบครับ
เชิญนะคุณเปิ้ลเบอร์สามครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่ประเทศไทยมีการส่งออกประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียแต่ว่าใช้ชื่อประเทศของประเทศตาฮิติเรียกเฉยๆค่ะ
เป็นมะนาวพันธุ์ตาฮิติ
ใช่ค่ะ
และคำตอบก็คือ
มะนาว
มะนาวตาฮิติถูกต้อง
เหลือคนเดียวแล้วครับ
ให้เชิญมาสิ
เออที่รักจ๊ะเชิญจ้ะ
พันนี้ครับคุณออร่าครับ
จะเห็นว่าลูกนะคะมันจะเป็นที่คุ้นเคยกันเราเห็นตามท้องตลาดก็มีลักษณะกลมแป้นเราจึงเรียกว่ามะนาวแป้นค่ะเนี่ยแล้วก็ที่สวนของเราก็จะเป็นมะนาวพันธุ์นี้ค่ะเรียกว่าแป้นแม่ลูกดกซึ่งเป็นพันธุ์ผสมระหว่างพันธุ์แม่ไก่ลูกดกกับพันธุ์เอี้ยงเซ้งค่ะ
คุณออร่าตอบว่ามะนาวแป้นและคำตอบก็คือ มะนาวแป้นแม่ลูกดกอ่าขอบคุณมากครับจริงๆแล้ว สี่พัน ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันแตกต่างหรือเหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันแต่มันมีสองตัวที่ที่เราใช้เยอะอ่าอย่างตัวแรกเนี่ยเป็นมะนาวไข่เนี่ยเมื่อก่อนใช้มากเพราะว่าเปลือกบาง
ครับ
น้ำเยอะ
ครับ
อ่าแต่เนื่องจากว่ามันเป็นมะนาวที่ไม่ค่อยดกให้ผลผลิตน้อยจึงไม่นิยมปลูกส่วนมะนาวควายเนี่ยผมก็ไม่ได้เน้นควายเนาะโทษที
ก็ผมก็ไม่ได้เลี้ยงควายเนาะ
อ่าทีนี้มะนาวควายเนี่ยรสชาติมันเนี่ยมันไม่ได้เปรี้ยวจัดเหมือนมะนาวที่เราใช้ทำอาหารในบ้านเราแล้วก็มีรสชาติอมหวานหน่อยๆกลิ่นไม่หอมมะนาวไตตีเนี่ยทั่วโลกเนี่ยใช้ตัวนี้เยอะที่สุดพันธุ์นี้เนี่ยไม่มีเมล็ดเป็นมะนาวที่น้ำเยอะก็จริงรสเปรี้ยวก็จริงแต่ว่าเปรี้ยวจัดสู้มะนาวไทยไม่ได้ผู้บริโภคหรือว่าเชฟตามร้านอาหารเนี่ยชอบมะนาวแป้นตัวสุดท้ายมากที่สุด
เอาล่ะไม่ทราบว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นไหม
เหมือนเดิมฮะวิธีการผมคัดคนที่ไม่ใช่ออกไปแล้วสอง
เหลืออีกสองคือใคร
ผมบอกได้ว่าพี่โดนัทนี่มาแรงมาก
ครับ
เพราะว่าหนึ่งอย่างคือเป็นว่าที่เมียของลุงลงคนใหม่
อย่า
อย่าอย่าอะไรฮะ
อย่าใช้คำว่าเมีย
ทำไมครับ
ใช้คำว่าดูดูกันก่อน
อีกคนหนึ่งที่ดูแล้วยังมั่นใจคือว่าที่ภรรยาของผม
ครับ
ยังดูเอ้ยเออมีความคล่องแคล่วชัดเจนอยู่
น้องวิวล่ะครับ
ยังค่ะหนูไม่อยากมั่นใจเหมือนพี่เขาเดี๋ยวผิดค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผิด อ๋อเดี๋ยวผิด
ลุงลงนะครับ
ตัดไปได้เลย
นี่
ตัดไปคนหนึ่งแล้ว
คนไหนคะ
ใครใครตัดใคร
เบอร์สอง
เฮ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวเรายังมีตัวช่วยอีกไปพบกับบททดสอบที่สองครับ มาต่อกันที่คำถามต่อไปมะนาวส้มฝรั่งสับปะรดหากบริโภคในปริมาณเท่ากัน ผลไม้ใดมีวิตามินซีสูงที่สุดลุงลงครับเลือกเบอร์ไหนตอบครับ
เปลี่ยนบ้างละเอาเบอร์สอง
เดี๋ยวเป็นปรัชนีคนที่สองก็คนเดิมพ่อ
ก็โดนเตะท้องมางงไปหมดแล้ว
อ่ะ
พี่โด
นัทครับตอบครับ
เท่าที่ศึกษามานะคะถึงแม้ว่าตัวเองจะทำมะนาวเนี่ยแต่ก็ศึกษาผลไม้อย่างอื่นด้วยและที่ดูมาเนี่ยก็คือในกระบวนการนี้ฝรั่งจะมีวิตามินซีมากที่สุดค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ฝรั่งถูกต้องครับรองลงมาเลยคือส้ม ต่อมาคือสับปะรดแล้วท้ายที่สุดคือมะนาว
ทั้งที่เปรี้ยวที่สุดนะ
จริงๆวิตามินซีเนี่ยถ้าเรากินวิตามินซีที่เป็นร้อยมิลลิกรัมเนาะเวลาเราทานเนี่ยมันเปรี้ยวมากไหมมันเปรี้ยวหน่อยๆสังเกตไหมเทียบกับมะนาวมันก็มะนาวเปรี้ยวมากกว่าเยอะเลยเนาะแต่ในขณะที่ฝรั่งเนี่ยมีมากกว่าอย่างน้อยเนี่ยสี่เท่ามีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมถึงสองร้อยกว่ามิลลิกรัม
คำถามต่อไปครับผมปัจจัยใดที่ทำให้มะนาวออกดอก คุณวิวครับเลือกมาหนึ่งคนจะให้ใครตอบ
พี่เบอร์สามเหมือนเดิม
เบอร์สามคุณเปิ้ลเราจะมีตัวเลือกให้หนึ่ง งดน้ำสองอากาศเย็นสามฝนตก และสี่แดดจัด
การงดน้ำเนี่ยก็จะเป็นการบังคับการออกดอกนอกฤดูได้ค่ะคือเป็นการหลอกให้มะนาวค่ะเหมือนขาดน้ำช่วงหนึ่งค่ะแล้วก็เขาจะพยายามรักษาชีวิตของเขาไว้โดยการออกดอกขยายเผ่าพันธุ์ก็จะเป็นขอตอบเป็นงดน้ำค่ะข้อหนึ่ง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ งดน้ำ
โอ้เหรอ
การงดน้ำเนี่ยจะทำให้มะนาวเนี่ยมันดูดธาตุอาหารตัวหนึ่งคือไนโตรเจนไม่ได้ถ้าไนโตรเจนเกี่ยวข้องกับการเจริญของใบใช่ไหมการแตกใบพอมันขาดไนโตรเจนมันก็เลยแตกใบไม่ได้อ่าพอแตกใบไม่ได้ใบนี่ยังสังเคราะห์แสงปกติยังสร้างอาหารอยู่เรื่อยๆอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสร้างอาหารอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแป้งน้ำตาลมันก็เลยเยอะ อ่าพอแป้งน้ำตาลมันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนจากยอด ไปเป็นตาดอก
คือต้องงดน้ำ
อ่าจนกระทั่งมะนาวเป็นลูกเล็กๆนะประมาณเขาเรียกว่าสามอาทิตย์ค่อยให้น้ำเป็นปกติให้น้ำเยอะได้ก่อนหน้านั้นให้ไม่ได้เลยบางคนเป็นมะนาวลูกเล็กๆให้น้ำก็ร่วงเหมือนกันที่เขาเรียกประมาณเขาเรียกหัวไม้ขีดอย่างเงี้ยก็ร่วงโดยทั่วไป
ลุงลงเนี่ยเขาก็ปลูกมะนาวไงเขาบอกเอ้ยพอได้ความรู้ไปบอกว่าถ้าจะปลูกมะนาวขึ้นงดน้ำนี่งดไปถึงตอนบ่ายตอนเที่ยงอุ้ยคอแห้งเลยอะงดจนจะเป็นลม
งดน้ำต้นมะนาวเหรอครับ
งดน้
ำไม่เล่นด้วย
อะไรของพ่อเนี่ย
ไม่เล่นเล่นไงครับ
ครับ
ข้อต่อไปครับ ความเชื่อเกี่ยวกับการใช้น้ำมะนาวข้อใดถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง แก้พิษงู สองหยอดตารักษาต้อได้ สามใช้ป้องกันบาดทะยัก และสี่ใช้กับแผล น้ำร้อนลวกไฟไหม้
เขาคงจะเตรียมตัวตอบแล้วเพราะคิดว่าเราเลือกเขาแน่
ใช่เปล่าพ่อ
ใครยังไม่ได้ตอบรอบนี้
คุณโอไรไม่ตอบไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตอบก็ได้งั้นตอบเลยนะคะ
อ่ะตอบเลย
จะบอกว่าทุกคนจะมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับน้ำมะนาวเยอะมากอย่างในสี่ข้อนี้ค่ะคนจะคิดว่ามันแก้พิษงูได้หรือว่าแก้บาดทะยักได้ค่ะจริงๆคือมันผิดหมดเลยค่ะ
โอ้โหเธอจะมาเหนือชั้นแบบไม่ถูกเลยเขาต้องมีข้อหนึ่งที่ถูก
ไม่มีจริงค่ะ
เตะตูดไหมเตะตูดคนละที
ไม่เดี๋ยวจะเตะเนี่ยเราก็เก่งเนี่ยต่อยเด็กเตะหมาด่าผู้หญิงกระทืบคนแก่รังแกคนแคระ
ไม่มีไม่มีเลยเหรอสี่ข้อไม่มีสักข้อ
ถ้าคุณออร่าเขาตอบถูก ให้เตะให้เตะลุงอีกแล้วเหรอ
พอแล้ววันนี้ลุงเต้นเล่นเล่นอะไรเจ็บๆไม่ได้อีกแล้ว
ไม่มีข้อใดถูก
ใช่ค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เฮ้ย
ผิดทุกข้อ
เก่งอ่ะ
เหมือนที่อธิบายเลยใช่ไหมครับไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยแม้แต่ข้อเดียวเมื่อกี้
จริงๆมันมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งโดยทั่วไปมันมีคุณสมบัติในการยับยั้งแบคทีเรียได้ที่เขาเอามาใช้ก็มีแค่เปลือกซึ่งในนั้นอ่ะมันจะมีสารประกอบพวกแอลกอฮอล์พวกอัลดีไฮด์พวกเอสเตอร์พวกสารพวกนี้มันจะมีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้ ก็จะเอาไปใช้ในเชิงการแพทย์แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นงูกัดเงี้ยเราใช้ไม่ได้หยอดตานี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยห้ามเด็ดขาดเพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้เนื้อเยื่อตาอักเสบหรือบางทีถ้าปริมาณเยอะมากมีโอกาสจะทำทำลายได้เลยนะครับ
ช่วงหน้าชมความสามารถในการตอนกิ่งมะนาวของปรัชนีทั้งสี่และมาทายกันดูว่าปรัชนีคนไหนคือตัวจริง
ถามว่าได้อะไรไหมเยอะเลย
เกษตรซ่อนรูป